คุณหมอคะ เป็นกระดูกทับเส้น อาการชาอ่อนแรงต้องทานยานานไหมคะ
โอ้คำถามนี้เป็นคำถามที่ดีมากครับหลายๆคนจะสงสัยครับปัญหาเรื่องกระดูกทับเส้นประสาทเนาะแล้วก็แบบกินยาแล้วบางคนแบบว่าเฮ้ยกินยายังไม่หายเลยหมอซันไปกินยาครบถูกถึงก่อนแล้วดีขึ้นและหลายครั้งมันมีเรื่องของการชาเรื่องของอ่อนแรงผมตอบตรงนี้เลยครับอาการชาอ่อนแรงสามารถดีขึ้นได้นะฮะแต่ดีขึ้นค่อนข้างช้ากว่าดูเคสนี้ฮะเคสนี้เหมือนกับปวดสะโพกแล้วลองหากระดูกเส้นเหมือนกันครับสวัสดีครับมาส่งกำลังใจให้นะปวดหลังแล้วขาเป็นทั้งอย่างการตัดสินใจทานยาหมอซันนะครับมาพักใหญ่เลยไม่ไปนวดมาก็ไม่หาชื่ออาหารเสริมมาทานก็ไม่ดีขึ้นตัดสินใจลองทานยาหมอซันพี่สั่งยามาทานอาการ1 อาทิตย์ดีขึ้นแต่เคสนี้ไม่จบแค่ตรงนี้ครับคนไข้ยังมีภาวะเรื่องการอ่อนแรงยังเดินได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็มีปัญหาเรื่องการชาถ้าเป็นเคสลักษณะนี้อาจต้องกินยานานหน่อยถ้าสมมติคนที่เป็นวัยรุ่นอ่ะแป๊บเดียวอาจจะมาสัก2 อาทิตย์อาจจะเสร็จแต่ถ้าคนที่เป็นอายุ70หรือ80โอ้โหอันนี้ต้องกินยาสักพักเลยครับแต่เชื่อเลยครับว่ายังไงก็ดีขึ้นล่าสุดหมอซันเพิ่งมีคนไข้คนนึงอายุประมาณ90 ปีเป็นอาม่าครับสุดท้ายตอนนี้เขาก็กลับมาเดินได้ปกติแล้วแต่เขากินยาประมาณ4 เดือนนึกภาพว่าเพราะฉะนั้นตัวเลขแล้วแต่คนเลยฮะแต่ว่าสุดท้ายมันจะอาจจะกินยานานหน่อยเคลียร์ไหมทุกคนยังไงก็กินยาให้มันครบถูกถึงแล้วอาการคุณจะดีขึ้นสำหรับวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์มาดีมากๆนะครับสวัสดีครับ